สวัสดีครับพี่ต้อยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะธัมโมโง่กันอยู่ได้นะครับหัวข้อในวันนี้ก็คือเกี่ยวกับการสวดมนต์คือฟุกอยากถามพี่ต้อยว่า
สวัสดีครับ
ความหมายที่แท้จริงของการสวดมนต์เนี่ยคืออะไรแล้วก็ สวดมนต์แล้วได้อะไรจากการสวดมนต์
เคยสวดมนต์ไหม
เคยพี่ก็ถวายสังฆทานแต่ว่าไม่ได้สวดแบบประจำวันนะครับก็ไปวัดทำบุญก็จะมีบทสวดที่ต้องสวด
เชื่อไหมชาวพุทธเนี่ยนะ ส่วนใหญ่ ไม่เคยเข้าใจ บทสวดมนต์
จริงๆผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันแปลว่าอะไรบ้างนะโมตัสสะอะระหังสัมมาอะไรก็แล้วแต่
มันมีคำแปลนะ ความจริง ภาษาที่เราใช้สวดมนต์เนี่ยมันเป็นภาษา ที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ใช้สอน ต่อผู้คนทั้งหลาย
แต่ผมเคยได้ยินมาว่าการสวดมนต์คือการระลึกถึงพระพุทธเจ้า
ไม่
ใช่ไหมพี่ไม่ใช่
มันจะระลึกอะไร คือ ภาษาที่เราเอามาสวดมนต์เป็นมนต์บทต่างๆเนี่ยมันคือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนต่อ สาวกทั้งหลาย ซึ่งท่านพูดภาษาเหล่านั้นท่านไม่ได้พูดภาษาไทย
อืมครับ
เพราะมันก็คือภาษาพูด แต่เอามาเรียบเรียงทำถ้อยคำ ขึ้นมาให้สละสลวยจังหวะฉากคนเรื่องการสวดมนต์ของแต่ละประเทศก็จังหวะก็ไม่เหมือนกัน แต่ถ้อยคำภาษานั้นเป็นภาษาเดียวกันที่พระเจ้าสอนสาวกดังนั้น การสวดมนต์มีความศักดิ์สิทธิ์ไหม ศักดิ์สิทธิ์อะไรเมื่อคนสวดก็ไม่รู้เรื่อง คนฟังก็ไม่รู้เรื่องนะ ดูสิ เราไป งานศพ พระก็สวดไปอีกคนนั่งรับ นึกออกไหม มันเป็นประเพณีมันเป็นสิ่งที่ทำสืบทอดกันมานะแล้วเราไม่เคยเข้าใจนะ การสวดมนต์ถ้าเราสวดเอง จะมีประโยชน์เนี่ยนะ ข้อที่หนึ่ง ต้องเป็นบทสวดมนต์แปล ความจริงเนี่ยนะ เอาตามที่ พี่ร่ำเรียนมาจากตำราหรือหนังสือสวดมนต์ของครูบาอาจารย์ในสายวัดป่าเนี่ยมันจะมีบทสวดมนต์แปลซึ่งความจริงตามร้านหนังสืออะไรมันก็มีบทสวดมนต์แปลแล้วเราก็จะได้ เข้าใจว่าบทสวดมนต์นี้นะความหมายลึกซึ้ง
ครับ
เพราะคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมีความลึกซึ้งอยู่แล้ว แต่เนื่องจากว่าเราสวด เราติดกับการสวด ขึ้นบ้านใหม่ก็นิมนต์พระมาสวดนะแต่งานนิมนต์พระมาสวดตายก็พระมาสวดนะแต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีคำแปลขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อให้เข้าใจ
สวด ครับ
เพราะจำไว้ว่าบทสวดมนต์คือคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะเราจะต้องลึกและมองไปให้ถึงของเนื้อหาบทสวดมนต์นั้นว่า พระองค์ท่านสอนเรื่องอะไรนะ แต่สวดแบบไม่รู้เรื่องก็มีประโยชน์นะไม่ใช่ไม่มี แต่มันไม่มาก ประโยชน์ที่ว่าคืออะไร ประโยชน์ที่ว่าก็คือว่า เคยเห็นพระจีนนั่งเคาะไหม เห็นไหม เวลาเราสวดมนต์ก็เหมือนกัน นะ ถ้าจิตเราจดจ่อกับบทสวดมนต์ที่เราจำได้หรือเราอ่านหนังสือด้วยความจดจ่อเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือสมาธิจิตมันก็จะเกิดความเป็นสมาธิขึ้นแต่สมาธิที่ว่าเนี่ยมันเป็นสมถะ นะ ประโยชน์ก็มี แต่มันไม่เหมือนกับเราเจริญสติคำว่าเจริญสติก็แปลว่าก็คือพิจารณาความจริงเราเกิดมาเกิดแก่เจ็บตายนะ ไม่จีรังยั่งยืนนะสภาวะของเราก็แค่ขันธ์ห้า ทำไมนะสวดมนต์แล้วถึงได้เกิดสมาธิที่เรียกว่าสมถะขึ้น ก็เพราะว่า ปกติเนี่ย การทำงานของจิตเราที่เรียกว่าขันธ์สี่ มันเคลื่อนตัวตลอดเวลา
มันคิดมันขบวนการมันตลอดเวลา
มันกระบวนการทำงานเนี่ยพอมันรู้มันรู้สึกนะ
ครับ
ชอบไม่ชอบเฉยๆจำไว้แล้วมันจะเกิดกระบวนการแบบนี้และกระบวนการอันนี้ที่ผูกโยงมาทุกครั้งเวลาพี่พูดก็คืออยู่ที่ตัวตนเรา
คือออโต้อะ
มันก็เกิดความฟุ้งซ่านความอยากได้ไม่อยากได้ความโกรธความเกลียดความรักความนู่นความนี่สารพัดแล้วมันเกิดขึ้นตลอดเวลา นี่เรียกว่าความฟุ้ง ฉะนั้นตอนสวดมนต์เนี่ย อีกสี่อย่างนี้มันไม่ได้ทำงานแล้ว นะเราก็จะเกิด สิ่งที่ความนิ่งสงบขึ้นเพราะฉะนั้นสวดมนต์บ่อยๆ เราก็จะเกิดความนิ่งสงบนิ่งสงบนิ่งสงบขึ้น
อันนี้คือประโยชน์ที่ได้แน่ๆ
นี่คือประโยชน์ที่ได้แน่ๆเพราะฉะนั้น ถ้าจะได้มากกว่านั้นหลังจากที่จิตมันนิ่งสงบนิ่งสงบนิ่งสงบนะ ก็ลอง สำหรับท่านที่ชอบสวดมนต์นะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะพี่ก็สวดมนต์ทุกวันนะ แต่บทสวดมนต์ของพี่เนี่ยนะพี่รู้ พี่สวดเฉพาะบทที่บูชาพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระ อริยสงฆ์เจ้าคือบูชาพระรัตนตรัย แล้วก็บทสวดมนต์ที่แผ่เมตตา ซึ่ง พี่เข้าใจคำแปลอยู่แล้วเพราะสวด บทแผ่เมตตาคำแปลมาตั้งแต่เริ่มเรียนรู้ศึกษาเข้าใจธรรมะเนี่ย ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราสวดมนต์บ่อยๆซึ่งอนุโมทนากับทุกท่านแล้วเนี่ยนะ ด้วยความสงบเรื่อยๆก็พยายามศึกษาคำแปลแล้วทำความเข้าใจมันก็จะเกิด แปลเปลี่ยนสภาพจิตจากที่เรียกว่าสมถะด้วยความสงบอย่างเดียวคนที่เวลาสงบเนี่ยนะ มันก็ดีนะ ดีกว่าที่เราเพ่นพ่านจิตฟุ้ง โกรธเกลียดคนนู้นคนนี้
ทำให้เรานิ่ง
นึกออกไหม นิ่งแต่เขาเรียกว่าการพิจารณาหรือการวิปัสสนาหรือการภาวนาก็คือการพิจารณาที่เลยจากความนิ่ง
ขึ้น
คุณจะพิจารณาไม่ได้ถ้าคุณไม่นิ่งคุณต้อง มีสมาธิที่เรียกว่าสมถะก่อน เข้าใจไหมนี่เพราะถ้าโกรธโมโหเนี่ยดูที่มึงเคยคิดอะไรได้ไหม พยายามตกหลุมรักใคร มันต้องคิดอะไรไม่ได้ที่มันเชิงปัญญามันต้องนิ่งสงบไอ้นี่คือประโยชน์ เบื้องต้นของการสวดมนต์ต้องเข้าใจนะถ้าเข้าใจอันนั้นแหละนะมันก็จะยกระดับให้เกิดประโยชน์เราประโยชน์ที่ว่าคืออะไรเพราะเราเข้าใจสภาวะธรรมชาติของธรรมว่ามันเป็นอยู่แบบนี้สภาวะจิตมันหยั่งลงไปบุญก็บังเกิด